ปอโตพี่น้องเอ้ย คักแน่อีหลี เนาะ
เหลืองมากเลย
คิวกุ้มนี่ เอาใจคือมีหอย
เอ๊ะตีเลย
เออตีห้าบ่หมวก ต้องเช็ดตีนก่อน
ขึ้นมาโหลดใส่ขึ้นมาโหลดหน้าบ่เซ็น
อืม ต้องเช็ดตีนก่อน
อ่ะบ่ทันได้เกี่ยงเลย
เออเออเออ ปอโตงามงามงาม โอ้สมว่าเฮือนใหม่ดีอันนี้คิวกุ้มเนาะ อ่าเบิดเท่านี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
บอกว่าใส่ขึ้นมาโลดเกิบนะ
อ่า ยังบ่ได้ทาแต่อัน
โอ้เฮือนใหม่ก็คือ
พื้นนอนเนาะ
โดย
โอ้ แล้วว่าเพิ่นก็จะต้องเปิดเบิ่งเด้อ อืมเอาตัวนี้ตัวนี้ล็อกไว้บ่
โดยเพิ่นบอกไว้
อ่า
<laughs> อยู่บ่ถึง
เออเออ อ๋อเปิดผ้ากั้งพี่น้องเอ้ยเนาะ คักอีดีนี่สิสิคิวกุ้ยงามอีดีเอ้ยนี่เฮือนงามดีๆดอกนี่ นี่ เนาะเดือมบ่ว่าเพิ่นเดือมบ่สีแจ้งคักบ่
จำเลย
แจ่มเลยเนาะ เออ สีแจ่มเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ งามบ่น้องเตี้ย โอ้ห้องกว้าง
เตี้ย เราต้องทางเตี้ยเราช่วงนี้ว่าว่า
ห้องก็กว้างเนาะ
เลย
ห้องก็กว้างกว่าห้องพี่น้องเอ้ย
เอาเตี้ย
โอ้เข้าท่าเข้าท่า
เออมันยังใหม่เลยเนาะยังใหม่ต้องคิว
<gasps> เนาะ เอารักษาเอาเด้อเด้อ
เลย
นี่แหละมันสิจบสิงามกะเฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ยรักษาเอาทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น เฮ็ดให้เฮาจนแล้วเลยเด้ผู้ อันลูกติ่งเพิ่นก็บ่อันนี้ไม่พนักกันนี่ <laughs> โอ้ร้อยคักอีหลีอันนี้เพิ่นใส่ให้งามอีหลีรอพี่น้องเอ้ยเนาะ คักแล้วคักแล้วบัดนี้จบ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 คักอีหลี จบงามๆเลย อ่าเออล็อกไว้แล้ว ล็อกก็บ่ต้องย้านเด้มีแต่อันใหญ่ๆเนาะ <laughs> เออ โอ้แหลดเป็นแหลดเนาะมื้อนี้ก็ เอาออกมาแต่เฮือนน้องเตี้ยเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็สิเข้าไป เฮือนเอื้อยหล่าก่อน ให้ไปอัปเดตเบิ่งก่อน เป็นจั่งใด เพิ่นไปไสวะเอาไป เห็นบ่
อืม
ฮะ รถเพิ่นบ่ รถเพิ่นเนาะ
ขี่รถไฟ
อ่าเพิ่นโทรมาเด้อ
โทรมา
เป็นจั่งเด้อ ฮัลโหล
ฮัลโหลเจ้า
โดยอ๋อพอดีเพิ่นไปส่งกะโหลพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นโทรมา ส่งเดี๋ยวเพิ่นไปส่งกะโหลกระเบื้องเนาะ
น้องดำ
อ่า ส่งกะโหลกระเบื้อง น้องดำพี่น้องเอ้ย โอ้โตทาสีบ่ตุเฮือนแหละเนาะ ฮักอีหลีเฮือนเพิ่นนี่
หลังงามเนาะ
โอ้แต่งาม
โอ้ยสปอร์ตเด้
โอ้เฮือนน้องสมโอ เฮือนน้องเฮือนน้องหยังตัวนี้
นิ่งๆ
นิ่งๆบ่ อ่า
มันดิงลิง
ลิงลิง น้องลิงลิง
เอาเตี้ยเป็นอะไร บาดีหมวกเลยบาดนี่ ยกมือก็บ่ได้บาดนี่ เตี้ยหิวเขา
เอซีจะว่าว่าใช่แล้วโอ้พาน้องพาน้องบ่ได้หิวข้าวอีกน้าใหม่แล้วเนาะ ก็
เป็นหยังหรอก
ว่าจังซั่นพี่น้องเนาะมันเฮาได้เข้ามาเข้ามาพี่มันบ่มีหม้องซื้อกับข้าวนะ
เออ
ได้เข้ามาแล้วเราบ่อยากออกบัดนี้คันว่าออก ออกก็ออกต้องออกแบบแล้วเวียกก่อนซี้นะ ยากนะอยู่นี่นะ ฮ่า นี่แหละเด้เนาะ แล้วแล้วบ่
อืม เตี้ยแล้วแต่
อ๋อต้องยุงเนี่ยเนาะอ๋อช่วย
ต้องบ่
โหดี
โอ้ เนาะ
งามอีหลีดอก
เดือดมากดิ
ชุดตัวนี้เนาะสร้างรถเพิ่นเฮ็ดได้
ธรรมดาไอ้ช่างเรา
ฝีมือเพิ่นยอดเยี่ยมเลย มื้อเช้านี้พ่อเพิ่นอยู่หันมื้อเช้านี้ก็เลยอั่น
เนาะไอ้หลาว่าหยัง
ผมมาแต่ไสจ้ะนะ
ว่า
อ๋อ เอามาแต่ไสพู้นแหล้วถามว่าถามเราอยู่เรือนพู้นแหละ
เออ
อ๋อโถ่บ่ใส่เกิบเนาะเรานี่ก็ได้ <laughs> เกิบก็ยังบ่ใส่ก็ซื้อให้อยู่นะเพิ่นบ่ใส่เนาะ อ๋อโธ่ ชุดตัวนี้บ่เพิ่น
เนาะ
โอ้ยเห็นตัวจริงแฮ่งงาม
งามปานนี้ จอด
อ๋อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่
อืมเด็ดงามปานนี้
ช่างรถเห็นแล้วรุ่นเหลื่อมมาบ่โอ้ เอองามบ่น้องเตี้ย งามบ่
คือกับเพื่อนเจ้าบ่ติ
อืม อืมๆๆอยู่รถถ่าบ่อยู่รถถ่าบ่อยู่ไส ลงบ่คือลง
ลงลง
รถบ่ ไปขึ้นไปเบิ่งอยู่สางามคือกันกับเพื่อนเจ้าอยู่บ่ไป เอ้า น้องเอ้ย ไป
น้องเปียกตกเตาแล้ว
ฟังตกเต่าเด้อน้องเตี้ย อ๋อโตพี่น้องเอ้ย คักแน่อีหลี เนาะ
เหลืองมากเด้
คิวกุ้มนี่
อยู่เนาะ
เออ ยังคิวอยู่เนาะสมว่าเฮือนใหม่ดีเนาะ คิวกุ้มสบายดีเด้อเด้อ อ๋อพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยบ่เอ้ยบัดนี้ เรียบร้อยเนาะ
โดย
อ๋อ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยงามคักปานหยังเนาะแล้วมื้อนี้บ่หรือว่านี่ได้นี่นะ
โดยสร้างเพิ่นมาเก็บมื้อนี้แล้ว
เออทราบเพิ่นมาเก็บงานมื้อนี้เนาะ
คืออยู่แดดแท้นับมาผมก็ได้
ฮะ <laughs> เอ่อโตทาชมทาสีเรียบร้อยเนาะ
โดย
สียังคิวกุ้มๆอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็ถือว่าแต่ว่าค่าสร้างอะบ่แสนจ่ายให้เพิ่นน่ะเด้อ
โดย
จ่ายอยู่เรือนแม่อุตสานะ
โดย
ตอนแรกว่าจะเข้ามาพี่รถพอดีพ่อทางสร้างรถเพิ่นอยู่พุ่น
โดย
ก็เลยว่าเอ้าพ่อเพิ่นอยู่พุ่นแล้วก็จ่ายอยู่พุ่นเลยหั้นนะแต่ว่าเพิ่นบ่อยากเข้ามาอีกทางบ่แสนก็เลยจ่ายเงินเพิ่นอยู่พุ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
สามหมื่น
โดย
อ่าทั้งหมดทั้งมวลก็คือว่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแม่เสร็จแล้วเบิดทุกอย่างนี่พอดีเป็น
หกหมื่น
หกหมื่นห้าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะค่าสร้างเลย
โดย
เฉพาะค่าสร้างนี่หกหมื่นห้าบัดนี้บ่ได้เกี่ยวกับแบบว่าอ่า
เครื่องของต่าง
เครื่องของอิหยังต่างๆเนาะ
โดย
อ่าหนักหน่วงพอสมควรอยู่ <laughs> เอ่ออยู่ผู้เดียวเนาะ
โดย
เอ่อลูกเต้าไปทางใดเบิดแหละเอ้ย
เพิ่นเมื่อเพิ่นเบิด
อ่าเมื่ออยู่พุ่นบ่หลักแปดพุ่นบ่
โดย
อ่าอ่าๆมิดจะม้อยแล้วจ้ะเนาะลูกเต้าก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ยเออเฮือนชานแล้วแล้วก็พากันมาอยู่มานอนบัดนี้เอ้ยเอ้ยเนาะ
โดย
อืมเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยดีใจนำเอื้อยเพิ่นแล้วซะเนาะเป็นจั่งใดซะเอ้ยเรื่องบัดมื้อขึ้นมื้อหยังเด้ซะขึ้นเรือนขึ้นชานนี่
โดย อืมบ่รู้คือกันแหละพ่อแสนเอ้ยบ่มีหยัง
เออ สมมุติว่าเราขึ้นแบบแบบแบบอ่าตามที่ทางบ้านนี่เพิ่นเฮ็ดแบบใดซะส่วนหลายแบบว่า
ก็แล้วแต่เราจั่งซี้นะ
อิงตามเราบ่
ๆแล้วแต่เฮา
โดย
เฮ็ดแบบเรียบๆง่ายๆก็ได้แม่นบ่เอื้อย
โดยโดยได้บ่เป็นหยัง
เอ่อสมมุติว่าเราอยากขึ้นอยู่นอนแบบเรียบง่ายซี้ก็ได้เนาะ
โดย
อ่าโดยโดยถือว่าได้
โดย
อืมเอามีแต่แล้วแล้วก็อ่าหามื้องามยามดีขึ้นเรือนขึ้นชาน
โดย โดย
อ่าแล้วแล้วก็นอนบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าอยู่สะดวกสบายบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเรือนชานก็แล้วแหละ
โดย
มีแต่พู้นแหละเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอิหยังเรามีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดไปเนาะ
โดย
อ่าหรือว่าเรื่องเฮ็ดตู้เฮ็ดทานก็เผาอยู่นี่แหน่อยู่พุ่นแหน่เนาะเที่ยวเอาบ่หรือว่าแนวใดเอื้อย
เที่ยวก็บ่มีรถมีรางแล้วบ่แสนเอ้ยคือแบบซี้แหละอยากไปไสก็บ่มีรถจั่งซี้นะ
อ่า อ่าผู้หนึ่งเอาไปแล้วก็ผู้หนึ่งบ่มีเนาะ
โดย
<laughs> น้องเตี้ยเราก็มานำมื้อนี้มาแต่เรือนน้องเตี้ยเมื่อกี้นี่
โดย
อ่าพอดีว่าเพิ่นท่าเพิ่นไปส่งเสาพี่น้องเอ้ยเนาะท่าเพิ่นไปส่งเสาแล้วก็ถือว่าเพิ่นไปส่งแล้วแล้วก็กลับมาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิอ่ามื้อใดแล้วแล้วบัดบัดมื้อแม่ตู้เจ้าอ่าสิไปฟังนะหัวโทรบอกบ่าวเด้อ
โดย
แต่ว่าให้ให้บ่าวอันว่างๆก่อนเดี๋ยวจั่งมาเบิ่งนำกันหั้นนะเนาะอ่า
ทั้งโดนอยู่ดอก
อืม
แต่สิว่า
แม่ <laughs> เออพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพอคุมมันก็ขุดไปแล้วเนาะ อ่า หรือว่ามีผู้เฮ็ดเป็นบ่ซะ มีผู้แบบ
มีแต่แม่ตู้
ต้องมีผู้ชายนำเด้เนาะอ่ามีแต่ประตูเฮ็ดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยประตูเพราะว่าประตูมันก็เฮ็ดบ่ได้เด้คือทาง อัน ประตูน้องเตี้ยมันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ เอานักบ่ได้ อ่าโธ่ดีใจนำเอื้อยหล่ะเพิ่นเนาะเป็นจั่งใดเอื้อยตื่นเต้นอยู่บ่เฮือนแล้วแหละ
อืม ใจ ดีใจแล้วบ่แสน
เอ อ
ดีใจ
สุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
กลัวเราถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะ
โดย
รางวัลที่หนึ่งมันมีโอกาสถูกยากเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อันนี้ว่าเราไล่มาโลดเนาะ
แม่น
เออผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น อ่าคิดเห็นแล้วก็เพิ่น อ่าชดช่วยเข้ามาจนแล้วจนทั่วเบิดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
โดย
มีแต่หามื้อขึ้นเท่านั้นบัดนี้เนาะ
โดย
ขึ้นก็ขึ้นแบบเรียบง่ายมีแต่พี่น้องเราเองนั่นแหละเนาะเอ้ยเนาะ
โดย โดย
ก็บ่ได้หา หลายคู่หลายคนเนาะ
โดย
อ่าหาแต่พี่น้องใกล้ชิดเราเองนี่แหละมา
โดย
ขึ้นพอเป็นพิธีเนาะ
โดย
ให้อยู่ดีมีแรงพี่น้องเอ้ย อ่า มันเป็นจั่งใดเป็นป่าอยู่ในบ่เอ่ยอยู่พุ่นน่ะหรือว่าจั่งใดเป็นเป็นบ้านบ่
เป็นป่าเป็นป่า
อ่า
เป็นนา
ให้หน้าเพิ่น
อ่าๆๆ ไปพาบ่าวแสนขึ้นไปเลาะเบิ่งแหน่เนาะ เรือนใหม่เป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย
แต่เพี้ยคือมึงบอกเพื่อนเจ้า
อ่า
ที่กันนี้ว่า
อันนี้เพิ่นก็แล้วแล้วเนาะเอ้ยเนาะ อืมอืมๆ คือทางขึ้นนี่เราลัดขึ้นนี่รถก็ได้นะเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดคอกเด้เนาะเอ้ย
โดย
อ่าเราบ่ได้เฮ็ดคอกแต่เราลัดขึ้นทางใดก็ได้หรือว่ามาขึ้นทางนี้ก็ได้นี่ ทางนี้ก็ได้โอ้นี่ คันใดพี่น้องเอ้ยแน่นอนอีดอเนาะ อ๋อเปะเปะพิมพ์ลายไปเลยบ่นี่เอ้ย
ยังใหม่ๆเนาะ
เออ
สีบ่ทันแห้ง
เนาะยังบ่ได้ขึ้นยังบ่ได้ขึ้นได้ซะนี่เนาะ
ยัง
อ่าขึ้นเทื่อแรกเลยเนาะ อ่าๆ อ๋อ ถอดเกือบเลยวะเนาะว่าก็บ่
มันก็สิไปไล่กันบ่
เป็นไร <laughs> หาเห็นบ่ของเตี้ยมีลายบ่ของเจ้า บ่มีเอ้าเจ้าคือบ่มีหอย
โอ้ตีเลย
เออตีนเราบ่หมอก ต้องเช็ดตีนก่อน
ขึ้นมาโลดใส่ขึ้นมาโลดนะบ่เซ็
อืม ต้องเช็ดตีนก่อน
มาบ่ทันได้เกลี้ยงเลย
เออเออเออ ป๊าโตงามงามงาม โอ้สมว่าเฮือนใหม่ดีอันนี้หิวกุ้มเนาะ อ่าเบิดเท่านี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
บอกว่าใส่ขึ้นมาโลดเกิบนะ
อ่า ยังบ่ได้ทาแต่อัน
โอ้เฮือนใหม่บ่เกี่ยว
พื้นนอนเนาะ
โดย
โอ้ แล้วว่าเพิ่นข้อยจะลองเปิดเบิ่งเด้อ อืมเอาตัวนี้ตัวนี้ล็อกไว้บ่
โดยเพิ่นล็อกไว้
อ่า
<laughs> อยู่บ่ถึง
เออเด้อ อ๋อเปิดผ้ากั้งพี่น้องเอ้ยเนาะ คักอีดีนี่สิสิสิอุ้มกุ้มนี่ ว่าเหลื่อมแฮงเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
เหลื่อมอีดีเด้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ นี่ เอาล็อกไว้ข้างหนึ่งเนาะ
โดย
เออมันเหนียวสีพี่น้องเอ้ย นี่อัน อ่า มีมีตัวครอบนำพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ ตัวครอบตัวนี้น่ะมันจะดีถ้าเราเอาเพราะว่าบ่แซ่น นั่นส่วนหลายก็ต้องได้นั่นแหละถ้าเราซื้อได้ตัวนี้ก็ได้นี่เพิ่นแถมให้มื้อนั้นน่ะ มื้อนั้นเพิ่นแถมให้ก็พอดีแบบว่าเราปิดปึ๊บแล้วก็มันมี สีรถนะเนาะ โอ้งามอีหลีนี่เหลื่อมแฮงอีหลีสีนี่ โอ้ เข้มข้นนี่ดี ทางในบัดนี้เบิ่งให้มันแจ้งก่อนกันนึง
เอาออกเลย
อ่า อ๋อทางในก็บ่ได้ธรรมดาเด้อ โอ้ยงามอีหลีเอ้ยเฮือนงามดีๆดอนี่ นี่ เนาะเหลื่อมบ่ว่าเพิ่นเหลื่อมบ่สีแจ้งคักบ่
แจ่มเลย
แจ่มเลยเนาะ เออ สีแจ่มเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ งามบ่น้องเตี้ย โอ้ห้องกว้าง
เตี้ย เราต้องทางเตี้ยช่วงนี้ว่าออก
ห้องก็กว้างเนาะ
เลย
ห้องก็กว้างกว่าห้องพี่น้องเอ้ย
เอาเตี้ย
โอ้เข้าท่าเข้าท่า
เออมันยังใหม่เลยเนาะยังใหม่ต้องคิว
<gasps> เนาะ เอารักษาเอาเด้อเด้อ
เลย
นี่แหละมันสิจบสิงามก็เฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ยรักษาเอาทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น เฮ็ดให้เราจนแล้วเลยเด้ผู้ อันลูกติ่งเพิ่นก็บ่อันนี้ไม้พนักกันนี่ <laughs> โอ้ร้อยคักอีหลีนี่เพิ่นใส่ให้งามอีหลีรอพี่น้องเอ้ยเนาะ คักแล้วคักแล้วบัดนี้จบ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 คักอีหลี จบงามๆเลย อ่าเออล็อกไว้แล้ว ล็อกก็บ่ต้องย้านเด้มีแต่อันใหญ่ๆเนาะ <laughs> เออ จะเอาเอากุญแจมาใส่บัดนี้ อ๋อยังใหม่ๆยังเพิ่นทาสีแล้ววานนี่บ่เอ่ย
โดย
อ่า
สีเรียววันนี้
อ่า โอ้ม่อนอีหลีผู้ประตูก็นี่แหละคือน้องเตี้ยว่าสิเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าสิเฮ็ดแบบนี้แหละให้เพิ่นน่ะนะเพราะว่าคือน้องเตี้ยมันยังบ่ได้คั่นตัวนี้เด้ ยังบ่ได้คั่นตัวนี้แหละ อ่าเราเข้ามาในมันเป็นโล่งนะมันมีแต่ห้องซื่อคือน้องเตี้ยคือคือหลายๆเราคั่นไปซี้ปึ๊บนี่มันจะ
ถุงใหญ่กว่านี้เนาะ
อ่ามันจะแบบทางในห้องอีกตอนหนึ่งหั้นนะ แล้วก็ทางนอกอีกอีกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าจบเท่านี้พี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องเฮือนเรื่องความงามพี่น้องเอ้ย เอ่อมีหม้องใดติอยู่บ่เอ้ย
บ่มีบ่ติ
<laughs> มีหม้องติเลยเนาะ
โดย
อ่า สุดเท่านี้พี่น้องเอ้ย ละเอียดเจี๊ยบเลยเพิ่นเฮ็ดเนาะ
โดย
อืม เอามื้อนี้ก็ทางบ่แสนเข้ามาก็บ่ได้มีหยังได้เลย
โดย
มา
เด็ดเบิ่งเนาะ
อ่าอัปเดตให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งหั้นแหละเนาะถือว่า สำเร็จเรียบร้อยแล้วเรื่องเรือนเรื่องชานก็มีแต่ทางเอื้อย อ่าจัดแจงเนาะ
โดย
อ่าทางพร้อมมื้อใดก็มื้อนั้นนั่นแหละ <laughs> อันนี้แม่นมอบให้ทางเอื้อยเพิ่นพี่น้องเนาะเรื่องขึ้นเรือนขึ้นศาลก็อ่าเฮาอยากอยู่อยากนอนไวก็หามื้อขึ้นเรือนขึ้นศาลนั้นเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยให้มันได้มันทั่วนะอ่าเฮ็ดแบบเฮาก็บ่ต้องเฮาก็บ่คือว่าแหละเฮาก็หาแต่ผู้เฮารู้จักพี่น้องเฮานั่นแหละเนาะ
โดย
อ่ามาค้ำคูณนำพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อยู่ดีมีแฮงนำกันค้ำคูณเรือนชานใหม่ <laughs> แล้วน้องเตี้ยเนาะ อ่าอ่า ดีใจนำดีใจนำพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้ย ขาน้องอ่อนแฮงอีหลีอันนี้ อ่าอ่าอ่า โดยคือว่าทานคือว่าเฮ็ดทานได้จักสอบแล้วเอ่ย
ได้สิบสองสอบได้จงไว้สาม
อืม อืมๆคำว่าไปขายไปขายอยู่ไสเอ่ย
อุตส่าห์เพิ่นเอาไปขายให้มื้อน่ะมื้อน่ะถึงมื้อตลาดนัด
ฮะ
อ๋อ
โอ
โดย
งัว้เข้าสวนยังมากินทันกินนี่ใช่บ่
ฮะ ฮู้เขาสวนบ่
แล้วอยากกินทั่วพริกเยอะลงมา
ลงไปเบิ่งกันหน่อยเอ้ย
ไปขึ้นมาเนาะ
ไป พู้นน่ะแปะน้องเตี้ยแปะ <laughs> แปะพิมพ์ไว้ลายเลยนี่ โอ้ บ่ไม้เนื้อมันดอกคักเนาะ
เห็นมีงัวมา
เฮาอยู่เฮาอยู่นอก
เอาอยู่
โอ้ยเนาะตกใจเบิด
แต่ยังว่าเขามากินทั่วพริกเพิ่นนะ
อืม อืม
แต่ละคนขึ้นไปเหยียบทั้งเทิง ลงมาเนี่ยเป็นลายห้อยตีนเบิดสามคนเลย
อือๆ อืม
ตัวจะจับเลย
หือ
เอาเลยป่ะ เปลี่ยนกันบ่
อ้าวเฮ้ย
แล้วเกือบไม่ได้ไป
อือฮึ
เปลี่ยน
เนาะก็บ่มีหยังมื้อนี้ก็พี่น้องเนาะทางบ่แสนมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรือนชานของทางเวลาเนาะเพิ่นก่อนก็สิ เอาเงินให้เอื้อยเพิ่นก่อนพอได้ซื้อน้ำซื้อในกินเด้อเด้อ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย ให้ซื้อน้ำซื้อในกินพอได้ อ่าแนวเย็นๆมากินอากาศก็แฮ่งร้อนซ้ำเนาะ <laughs> โดยพี่น้องเอ้ย เอาอันนี้ก็เป็นเงินของทางแม่ยายตาเด้อเด้อ
โดย
อ่าบ่แสนเอาให้ทางเอื้อยเพิ่นสามแสนเนาะ
โดย
พอได้ซื้อน้ำซื้อในกินเด้อเด้อ
โดยขอบคุณขอบคุณบ่แซ่
โดยแต่ก็ค่าสร้างนะก็บ่แสนจ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
มีแต่ว่า คือว่าบ่มีหยังแล้วบัดนี้บ่มีหยังของค่าหรือว่าแล้วสำเร็จทุกอย่างเนาะ
โดย
เครื่องก็พอเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
เครื่องก็พอบ่ได้ว่ามีอิหยังค้างคาเนาะ
โดย
อ่าแล้วสำเร็จพอเบิดทุกอย่างเลยเนาะ
โดย
<laughs> เอาสามีแต่ทางเอื้อยเนาะขอบคุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแน่เนาะ
โดย
ทางแม่ยายตาเฮือนชาทั้งเบิดทั้งมวลนี่ก็ นี่แหละตั้งแต่เริ่ม อ่า ตั้งเสาขึ้นมาเนาะนับตั้งแต่เสาพุ่นแหละพี่น้องเนาะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีทางแม่ยายตาเพิ่น
โดย
อ่า ส่งเงินมาเฮ็ดให้จนแล้วจนทั่วเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
โดย
ยังยังแต่ดินนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่น อ่ายังบ่แม่นของทางแม่ยายตาเนาะเป็นของทาง
แม่แก้วกับบ่สุ
แม่แก้วพ่อสุขสวรรค์เนาะที่ว่าได้ชดช่วยเรื่องดินเรื่องหยังก็มานี่ก็ถือว่า
โดย
แล้วแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ส่วนไม้ส่วนตอกก็คือว่าแหละเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าก็พูดแล้ว เตาถ่านนะพูดแล้วบัดนี้ เพราะมันเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วเนาะส่วนที่ว่าเพิ่นตัดสร้างเพิ่นตัดออกแล้วก็
แม่น มันเศษมันหยัง
อืม
มีแต่ <laughs> เอาไปใส่เตาถ่าน
เออเอาๆบัดนี้อยู่ดีมีแรงค้ำคูณเด้อเด้อ
โดย โดยขอบคุญขอบคุณแม่หลายๆเด้อแม่ยายตาให้
เนาะ โดย
แม่อยู่ดีมีแรงเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกก็ลูกก็จักสิว่าแนวใดแม่เอ้ยจักสิตอบแทนบุญคุณแม่จั่งใดก็ลูกก็บ่จักแนวสิตอบบุญแทนคุณแม่ก็มีแต่ขอมอบขอบใจเด้อแม่เด้อให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อ
โดยอ่าเอาๆสู้ๆเอ้ยเนาะ
คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมดังใจคิดเด้อแม่เด้อ
อ่าให้แล้วบาดนี้เนาะเฮือนแล้วว่าสิให้บาดนี้เนาะเออ
เฮ็ดแล้วใช่เนาะ
<laughs> ดีใจบ่
ดีใจบ่แสน
เออเนาะ
บ่ ไผสิมาเฮ็ดให้เราได้ปานนี้หั้นนะบ่มีไผดอกหั้นนะอันนี้เพิ่นก็บ่เคยเห็นข้อยแล้วก็
โดย อ่าเพิ่นก็
ข้อยก็บ่เคยเห็นเพิ่นอีก
เพิ่นก็
เพิ่นยังอีตนสงสาร
รู้จักแต่ในแบบ ในแบบนี้เนาะอ่าบ่แสนมาแล้วก็ถ่ายให้เบิ่งเพิ่นก็สงสารเพิ่นก็เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้จนว่าแล้วจนทั่วพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่านับถือเนาะน้ำใจทางแม่เพิ่นหลายๆถือว่าเป็นครั้งยิ่งใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยแหละพี่น้องใหญ่สุดๆเลยแหละเนาะ
โดย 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 โดย
อ่าบ่มีหยังเปรียบเทียบได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
อ่า
ขอบบุญขอบคุณแม่หลายๆแม่อยู่ดีมีแรงเด้อแม่เด้อสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดให้สมดังใจคิดเด้อแม่เด้อไปทางใดมาทางใดก็มีแต่คนฮักคนแพงเด้อแม่เด้อลูกก็บ่มีแนวตอบแทนมีแต่คำอวยพรนี่เด้อแม่เด้อสาธุ
โดยโดย
ให้แม่อยู่ดีมีแรงบ่แสนคือกันขอโทษขออภัยหลายๆเด้อบ่แสนผิดพลาดประการใดก็บ่าวบุญเผยคือกัน
โดย โดย
ฮักแพงคือเก่าเด้อบ่แสน
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอ้ยเนาะอ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แต่ว่าหักสมรักษาเอาแหล้วบาด
อ่ารักษาเอาเนาะเรือนชานทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็
เนาะ ปฏิบัติให้ชาตินั่นแหละ
อ่าทางเราก็พู้นแหล้วว่าหลังจากเรือนชานแล้วแล้วก็โดนๆก็เข้ามาเยี่ยมเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยก็รักษาเอามีหยังก็เฮ็ดหาอยู่หากินไปเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โดยโดยอ่าให้มันเตี้ยให้นำเด้อนี่เนาะ <laughs> เออไปเด้อเด้อก็บ่มีหยังเด้อมื้อนี้เด้อเด้อ
โดย โดย
ทางบ่แสนก็เข้ามายินดีนำเรือนชานแล้วแล้วก็ให้พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วบัดนี้เนาะยังเหลือแต่ขึ้นเรือนขึ้นชานแล้วก็มาอยู่มานอนก็ถือว่าอ่าโอเคบัดนี้เนาะไปพี่น้องเอ้ยทางเราก็สิได้ลำลาไปก่อนเด้อเด้อ
โดย โดย
เอาสู้ๆเด้อเด้ออยู่ดีมีแรงเด้อ
โดยขอบคุณขอบคุณหลายๆ
โดยโดยโดยอ่าไปไปไปพี่น้องเอ้ยเนาะพู้นน่ะเรือนหลังนี้เพิ่นก็มามีหมู่เลยเด้เนาะมีหมู่มาอยู่เป็นอยู่ใกล้เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะเออเออๆๆคักๆพี่น้องเอ้ยมีเรือนหลังหนึ่งมาอยู่ใกล้ๆกันเด้เนาะก็มีหมู่มีคู่นำกันไปอีกเนาะ อ่าโดยโดย เฮือนชานเพิ่นก็งามหลังใหม่หลังงามพี่น้องเอ้ย แล้วทั่วไปแล้วเนาะสำเร็จเสร็จสิ้นเบิดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ยก็ขอบคุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่าทางแม่ยายตาเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างให้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าถือว่า พอสมควรเติบอยู่เนาะก่อนสิแล้วนี่ก็ หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าเบิดหลายพอสมควรเนาะ เรือนชานนี่ก็ ถือว่าแล้วและบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจั่งใดก็ทางบ่แสนสิได้ลำลาไปก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะแต่ว่าเรื่องยอดรวมนี่ก็บ่แสน <laughs> เอาอันนี้ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเนาะเพราะว่าเรา ยังบ่ได้รวมเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าแต่ละแต่ละยอดแต่ละเทื่อเราเข้ามาเราก็แจ้งอยู่พี่น้องเนาะว่าชื่อหยังแหน่ชื่อนั้นนี่นะมานี่ก็แจ้ง เอฟ ซี ทุกท่านให้ทุกคนให้รู้นำอยู่เนาะว่าชื่อหยังมาแหน่มาแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าโอ้สมควรเติบพี่น้องเอ้ย เนาะ อืม เอาขอตัวลำลาไปก่อนเด้อขอให้ทั้งแม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลำลาไปก่อนแล้วสำบายดี พี่น้องเอ้ยเนาะ